เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ก็มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ เป็น patch ที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะฮะ มีทั้งโปเกมอนตัวใหม่กิจกรรมใหม่ๆ และที่สำคัญมันจะมีแผนที่ใหม่มาแทนแผนที่เดิมด้วยนะครับ และคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการปรับสมดุลในแพทช์ที่ 1.7.1.2 กันนะครับ ซึ่งเป็น patch ล่าสุดกันเลยนะ เรามาเริ่มจากโปเกมอนตัวแรกนะครับ นั่นก็คือมิสเตอร์ไมนะ อันแรกเลยก็จะเป็นการ boost attack นะ จากเมื่อก่อนมันต้องโจมตี 3 ครั้งใช่ไหมครับ การโจมตีครั้งที่ 3 ถึงจะเป็นแบบ boost ปัจจุบันเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ การโจมตีปกติจะเป็นแบบ boost ทุกครั้งที่เวลาผ่านไปตามระยะเวลาที่กำหนด เมื่อโดนเป้าหมายจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น และทำให้เป้าหมายเนี่ยมันลอยขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็น move Light Screen นะ สร้างผนังลำแสงในบริเวณที่กำหนดบล็อกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามอยู่ใกล้กับจุดสร้างผนังลำแสงก็จะถูกผลักออกไปและ stun ระยะเวลาสั้นๆครับ ต่อมาก็จะเป็น barrier นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ Light Screen เลยนะ สร้างม่าน barrier ในบริเวณที่กำหนดบล็อกโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม หากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามอยู่ใกล้กับจุดสร้างม่าน barrier จะถูกผลักออกไปและ stun ระยะเวลาสั้นๆครับผมสอง move นี้ก็ได้รับการปรับมาใหม่นะครับ โดยความสามารถก็จะเหมือนกันเลยนะ อันถัดมาก็จะเป็น Psychic นะฮะสร้าง damage ต่อเนื่องให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ใกล้เคียงและลด SP Defense ระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นจะสร้าง damage ให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ใกล้เคียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยนะ เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นกับโปเกมอนที่ได้รับเอฟเฟกต์จาก move Power Swap Light Screen และ Barrier ด้วยนะครับ และต่อมาก็จะเป็น Power Swap นะครับ เชื่อมต่อระหว่างเรากับโปเกมอนเป้าหมาย ระหว่างการเชื่อมต่อความเร็วการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นและฟื้นฟู HP อย่างต่อเนื่องหากเชื่อมต่อกับโปเกมอนฝ่ายเราจะทำให้โปเกมอนตัวนั้นเคลื่อนที่ไวขึ้น damage แรงขึ้น และฟื้นฟู HP อย่างต่อเนื่องนะครับ หากเชื่อมต่อกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะสร้าง damage ต่อเนื่องให้กับโปเกมอนตัวนั้น ลดความเร็วการเคลื่อนที่และพลังโจมตี เมื่ออยู่ห่างจากโปเกมอนที่เชื่อมต่อด้วยมากเกินไป จะเป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อ ซึ่งการที่มิสเตอร์ไมได้รับ buff มาแบบนี้เมื่อกี้ผมลองเอาไป test ดูกับ bot นะฮะรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นมากเลยนะครับ ผมคิดว่าในแผ่นนี้คนก็จะหยิบตัวนี้มาเล่นมากขึ้นแน่นอนนะครับผม มันมีความสามารถแล้วก็มีประโยชน์ที่เยอะขึ้นจริงๆนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นคาร์โมแลนนะครับ ตัวนี้ก็โดน nerf ไปแล้วนะ move แรกก็คือ Dive ครับเขาจะปรับให้มี cooldown ที่นานยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอีก move ก็จะเป็น Air Slash นะครับ ก็จะปรับให้มี cooldown นานขึ้นด้วยนะครับ moveset นี้ใน patch ก่อนหน้านี้นะฮะ จะเห็นว่าคนหยิบเอามาเล่นกันเยอะมากๆเลยนะเพราะมันมีความพลิ้วมากนะครับผม แล้วก็มันสร้าง damage ได้แบบต่อเนื่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Dragonite patch นี้ก็โดน nerf นะครับ move แรกที่โดน nerf นั่นก็คือ Dragon Dance นะครับ move นี้ก็จะมี cooldown ที่นานขึ้นนะ อีก move หนึ่งก็จะเป็น Hyper Beam นะครับ ปรับ damage ให้ลดลง ต่อมาก็จะเป็นซาลีนา patch นี้ก็โดน nerf ด้วยนะครับ โดย move ที่โดน nerf ก็คือ Stomp ปรับ damage ลดลงและเพิ่ม cooldown ให้นานขึ้นนะครับสำหรับซาลีนาผมคิดว่ามันก็แรงแล้วก็เก่งอยู่นะ ปรับ Stomp มานะครับ อีกสายหนึ่งผมคิดว่าคนน่าจะหยิบเอามาเล่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นบิสซี่สาย support อันดับหนึ่งนะครับ patch นี้โดน nerf ไปนะ การ boost Attack เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนแก้ไขเวลาการทำงานใหม่นะ และ move Soft Boil อัตราการฟื้นฟู HP จะปรับลดลงด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นมาแชมป์นะครับ patch ปัจจุบันก็ได้รับการปรับปรุงนะ มันจะมีทั้ง buff และก็ nerf นะครับ move แรกเลยก็จะเป็น Submission move นี้ก็จะมีการปรับ cooldown ให้ลดลงนะครับ ส่วนอีก move หนึ่งที่เป็นที่นิยมนั่นก็คือ Dynamic Punch move นี้จะปรับ damage ลดลงครับผม ต่อมา Espeon patch นี้ก็ได้รับการ buff มานะ ส่วนใหญ่แล้ว move ของเขาใน patch นี้จะมีการปรับลด cooldown ลงนะครับ move แรกก็จะเป็น Psybeam นะ อันนี้ก็ cooldown ลดลงนะ ถัดมา Future Sight cooldown ลดลงครับ และ move Stored Power เขาเขียนไว้ว่าอัปเกรดท่านะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ และอยู่ใน move Psychic Soleil ก็ปรับอัตราการชาร์จเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะชาร์จไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ตัวต่อมาก็จะเป็นเกซิออนนะครับ patch นี้ก็ได้รับการปรับปรุง move แรกก็จะเป็น Icy Wind จะปรับ damage เพิ่มขึ้น อีก move หนึ่งก็จะเป็น Icicle Spear เอฟเฟกต่อผู้ใช้ลดลง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะว่ามันหมายความว่าอย่างไร และก็จะมีการแก้ไขข้อผิดพลาดของ move นี้ด้วยนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น Wigglytuff ใน patch นี้ก็ได้รับการ buff มานะ move ที่ได้รับการ buff นั่นก็คือ Double Slap นะครับ การที่เราตบแบบรัวๆนั่นเองนะ cooldown มันจะลดลงนะครับ ตัวต่อมานั้นก็คือยุงบัสโวนะครับผม ตัวนี้ก็ได้รับการ buff มานะ หลังจากใน patch ก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันอ่อนมากๆเลยนะครับผม จะเห็นว่าอัตราการหยิบตัวนี้มาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยอยู่พอสมควรนะครับ patch นี้ได้ buff มาผมคิดว่าน่าจะมีคนหยิบมาเล่นเยอะขึ้นนะครับ move แรกก็จะเป็นดูดเลือดนะครับ Leech Life cooldown ลดลง damage เพิ่มขึ้น อีก move หนึ่งก็จะเป็น Smackdown damage เพิ่มขึ้น ระยะของท่าเพิ่มขึ้น เอฟเฟกต่อผู้ใช้เพิ่มขึ้น ตัวต่อมาดูราโดดอนนะครับ ตัวนี้โดน nerf ไปนะ move ที่โดน nerf ก็จะเป็น Dragon Tail นะครับ cooldown มันจะนานยิ่งขึ้น ถัดมาเดลฟ็อกได้รับการ buff มานะครับ move ที่ได้รับการ buff ก็จะเป็น Flame Charge นะ เขาปรับ cooldown ให้มันลดลงนะครับตัวต่อมาตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ
ครับผม
นั่นก็คือไทเรนิต้านะ patch ก่อนหน้านี้นะครับมัน OP จริงๆ patch ปัจจุบันเขาเลยปรับ nerf ลงมานะครับผมก็สมควรที่จะโดนแล้วล่ะนะ เกราะก็เยอะโจมตีก็ไม่สนโล่ไม่สนเกราะนะฮะ move แรกก็คือ Dark Pulse ปรับ damage ลดลงนะครับ move ต่อมาก็เป็น Ancient Power นะเอฟเฟกโล่และความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงครับ และอยู่ใน move Tyrannical Rampage เขาเขียนไว้ว่า downgrade ท่านะฮะ ซึ่งจากที่ผมเห็นผ่านๆมานะฮะ การใช้ Unite Move แล้วก็ไปโจมตีเนี่ย มันจะไม่ติด Critical หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ผมคิดว่าสาย Ancient Power มันโดน nerf ไปคนก็น่าจะไปเล่นอีกสายหนึ่ง ซึ่งจะเป็นสุสานทรายแซนทมนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีดีตรงที่โจมตีแบบทะลุเกราะทะลุโล่นั่นเองนะครับผม ต่อมา Castle ได้รับการปรับปรุงนะฮะ โดยเขาก็จะปรับแก้ไข Move Stealth Rock แก้ไขเอฟเฟกต์ส่วนเกินนะครับผม ซึ่งมันอาจจะมีการสร้าง damage เกินกว่าระยะขอบเขตของ move นี้นั่นเองนะฮะ ตัวต่อมาลูคาริโอก็ได้รับการปรับปรุงนะครับ โดย move Power Up Punch แก้ไขระยะสูงสุดของท่านี้นะครับ การปรับสมดุลโปเกมอนก็มีเท่านี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Held Item หรือว่าไอเทมถือนั่นเองนะครับ โดยไอเทมตรงนี้ก็จะมี 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ เขาบอกไว้ว่าเอฟเฟกเพิ่มขึ้นนะฮะ อันแรกเลยก็จะเป็น Leftover อันนี้นะครับผม อันต่อมาก็จะเป็นเสื้อเกราะ Assault Vest นะ อันต่อมาก็จะเป็น Rocky Helmet ครับ และอีกอันหนึงก็จะเป็น Float Stone นะฮะ Float Stone รู้สึกว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หรือเปล่าครับ ส่วน Assault Vest ก็น่าจะเป็นการบวกพลังป้องกันทางเวทหรือว่า SP Defense นะครับผม Rock Helmet เนี่ยก็น่าจะเป็นการบวกพลังป้องกันทางกายภาพหรือว่า ATK นะ แล้วก็ Leftover อันนี้น่าจะเป็นการฟื้นฟู HP ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับการปรับสมดุลมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยมันจะมีการ buff nerf ตัวละนิดตัวละหน่อยเท่านั้นนะ ตัวที่ได้รับ buff มาหนักๆเลยก็จะมี Mr. Mime Buzzwole และก็ Espeon นะครับ 3 ตัวนี้นะ มีความน่าเล่นที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่โดน nerf แบบหนักๆเลยนั่นก็คือไทเรนิต้าครับผมหนึ่งเดียวนะฮะ ที่โดน nerf มากกว่าตัวอื่นนั่นเอง เพราะว่า patch ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันจะโกงแล้วก็ OP เยอะมากๆเลยครับผม เช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ